ขอชวนทุกคนมาทำส้มตำไปกับพี่โต้งพาหิวค่ะ วันนี้อยู่คนเดียวนะคะ อยากกินอะไรแซ่บๆ สาวน้อยเขาไปเที่ยวหาพี่สาวเขา พี่โต้งก็เลยจัดส้มตำกินเองดีกว่า ไม่ต้องกินข้าวกลางวันแล้ววันนี้ และพี่โต้งก็เตรียมส่วนประกอบค่ะ มาตำไปด้วยกันนะคะ ส้มตำนั้นในตู้เย็นก็มีส่วนประกอบอยู่ไม่กี่อย่างค่ะ มีแค่หมูยอ แล้วก็มีมะเขือเทศมะเขือกรอบ ถั่วฝักยาว มีพริกกระเทียมเท่านั้นเอง พี่โต้งก็เตรียมล้างทำความสะอาด แล้วก็หั่นเตรียมใส่จานไว้แบบนี้ค่ะ พี่โต้งชอบใส่มะเขือเทศเยอะๆนะคะ แซ่บดีค่ะ เรามาตำกันเลย เราก็จะใส่กระเทียมแล้วก็พริกขี้หนูลงไปค่ะ แบบนี้เลย โขลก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 ให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาว บุบๆเขาให้เขายุบๆลงไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่มะเขือที่เราหั่นไว้ บุบทุกอย่างโขลกโขลกแบบนี้ให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ พอให้เขาช้ำๆ เราก็จะทำส้มตำในแบบที่เราชอบ พี่โต้งชอบรสเปรี้ยวหวานนะคะ ก็จะใส่น้ำตาล น้ำปลาร้า น้ำปลา แล้วก็มะนาว เยอะๆแบบนี้เลย ชอบเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ โขลกๆแบบนี้ แล้วสิ่งที่พี่โต้งจะใส่ก็คือหมูยอค่ะ เพิ่มเนื้อสัตว์กันหน่อยนะคะ จริงๆถ้าใส่กุ้งสดด้วยก็จะอร่อยมากๆ กุ้งสุกอะค่ะ แต่วันนี้พี่โต้งไม่มี ใส่หมูยอก็พอแล้ว แก้หิวไปได้ค่ะ เพราะว่าเมนูนี้เราจัดเท่าที่เรามีอุปกรณ์แล้วก็สิ่งของในตู้เย็นเลยค่ะ เมนูนี้ค้นตู้เย็นมาทำกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันชิมรสได้แล้วก็ใส่เส้นมะละกอลงไป แล้วก็โขลกโขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ อุ้ยกลิ่นหอมแล้วนะคะ น่ากินมากๆเลย ดูสีสันสิคะ ถูกใจคนตำเลยทีเดียว เราตำเองกินเองสบายใจค่ะ หน้าตาก็ออกมาแบบนี้เลย แซ่บๆเลยค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆ หอมน้ำปลาร้า แซ่บจริงๆ อยากชวนทุกคนมาทำส้มตำกินเองในแบบที่เราชอบไปด้วยกันค่ะ หน้าตาแบบนี้เลย พร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟให้ตัวเองกันไปเลย